สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเนสวยหาพุจาตรงเลยไม่ตอแหลนะคะเออวันนี้เนจะมาสาธิตแต่งหน้าค่ะ ลุคที่เนจะทำวันนี้คือลุคส้มส้มนะคะ ดูจากด้านหน้าจอด้านบนนะคะ คือลุคที่เสร็จสรรพสมบูรณ์แล้วนะคะ เห็นไหม ว่ามันส้มแต่ก็ยังแอบแบ๊วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีทำกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะ เราจะมาสร้างสันจมูกด้วยการไล่จมูกและไล่หัวคิ้วนะคะ สีที่เนจะใช้วันนี้คือสีเข้มกว่าผิวเนสองเบอร์นะคะ หลังจากนั้นเนจะลงโหนกคิ้วนะคะ ด้วยสีนูดหรือสีวานิลานะคะ ตามมาด้วย eye primer สีมุกนะคะ สีไข่มุกนะคะ เนจะลงจากหัวตาไปถึงหางตานะคะ ประมาณเศษสามส่วนสี่ของลูกตานะคะ หลังจากนั้นเนจะมาใช้ pigment นะคะ สีที่เนจะใช้วันนี้คือสีทองแดงนะคะ หรือสีทองก็ได้นะคะ ลงตรงหัวตาตามซ้ำรอยเดิมที่เราลง eye primer ไว้ตอนแรกเลยค่ะ ต่อมาเนจะใช้ดินสอเขียนตานะคะ หรือว่า eye pencil นั่นเองนะคะ มาเขียนตรงหางตาเลยค่ะ จุดประสงค์เพื่อจะต่อหางตาของเราให้ยาวขึ้นกว่าปกตินะคะ เนจะใช้สีตานะคะ เป็นสีโอรสมี shimmer นะคะ ลงจากหางตาที่เราเขียนไว้นะคะ ไล่ระดับขึ้นไปเลยค่ะ เพื่อให้ได้ความเฉี่ยวเบาๆนะคะ นั้นเราก็จะมาลงอายไลเนอร์นะคะ เขียนซ้ำรอยเดิมเลยค่ะ เขียนซ้ำรอยที่เราลงดินสอเขียนตาไว้ตอนแรกเลยค่ะ แล้วก็เริ่มจากหางนะคะ แล้วก็มาบรรจบที่หัวค่ะ จากนั้นเราจะใช้ดินสอ Dolly Eye นะคะ สีทองนะคะ เขียนตรงหัวตานะคะ เขียนแค่ประมาณ เอ่อ เศษหนึ่งส่วนสามของลูกตานะคะ ก็มาติดขนตากันค่ะ ขนตาที่เนจะใช้วันนี้เป็นแบบธรรมชาตินะคะ ติดลงไปเลยค่ะ มาเราจะมาลง contour หน้ากันนะคะ เพื่อให้หน้าเรียว เอ่อ ละมุนกันนะคะ เอ่อ เทคนิคที่เนจะใช้จะเป็นรูปตัว E หรือว่าเป็นเลขสามนะคะ เราลงใต้โหนกแก้มก่อนเลยค่ะ แต่ห้ามเลยปีกจมูกลงมานะคะ ถ้าเกิดเราทำงั้นหน้าจะย้อยนะคะ ต่อมาเราจะมาปัดแก้มกันเลยค่ะ สีที่เนใช้วันนี้นะคะ คือสีออกชมพูโอรสนะคะ ปัดตรงหน้าแก้มนะคะ เอ่อ สูงขึ้นมาตรงโหนกแก้ม แล้วก็เกือบถึงใต้ตาเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสีปัดแก้มแบบมี shimmer นะคะ หน้าเราจะได้ดูฉ่ำวาวนะคะ แต่งได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาเขียนคิ้วกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เนจะใช้แปรงปัดคิ้วนะคะ ปัดให้เศษแป้งเศษอายแชโดว์ต่างๆ มันหลุดลอกออกไปก่อนนะคะ และเนก็จะมาเริ่มเขียนเลยค่ะ เขียนจากใต้ท้องคิ้วก่อนนะคะ ไล่ลงไปเลยค่ะ เขียนกรอบคิ้วนะคะ จนถึงหางเลยค่ะ สร้างกรอบก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะใช้สีปัดคิ้วนะคะ เริ่มจากสีเข้มนะคะ ไล่ไปสีอ่อนนะคะ สีเข้มก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ลงที่หางแล้วก็ไล่ระดับสีลงมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงหัวคิ้วค่ะ แล้วเราก็จะมาปัดคิ้วด้วยเอ่อ brown mascara อีกรอบนึงนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เรามาลงสีปากเลยค่ะ สีแซบนะคะ สีส้มนะคะ เพราะว่าโทนแต่งหน้าวันนี้ของเราคือลุคส้มส้มนะคะ สีปากก็ต้องส้มนะคะ สับกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการสาธิตแต่งหน้าลุคส้มๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำตามขั้นตอนที่เนบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะ เพื่อนๆก็ได้ลุคออกมา เป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ แล้วก็ผู้ติดตามทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่สดใสแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ รักกันนี้นานนะ บ๊ายบายจ้า